สวัสดีค่ะ พบกับรายการ DeedaPachim กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาชิมกาแฟนะคะ ที่ร้าน เดอะวิวกิ่วม่วงค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่ยอดฮิตที่สุดในจังหวัดน่านเลยนะคะ ความฮิตของเขาคืออะไรดูนี่เลยค่ะ ก็คือวิวที่สวยงามนะคะ ซึ่งจ่ายในราคาไม่ถึงร้อยแต่ได้วิวถึงหลักล้านเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอไปดูนะคะว่าที่ร้านจะมีขนมและก็เครื่องดื่มอะไรอร่อยๆให้เราได้ชิมกันค่ะ ไปเลยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้าน เดอะวิว กิ่วม่วงนะคะ ก็คนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มค่ะ มีหลากหลายให้เลือกทั้งร้อนเย็นแล้วก็แบบปั่นนะคะ มาพบกับตรงนี้ค่ะ ตู้ขนมก็จะเป็นพวกเค้กนะคะ เราสามารถหยิบแล้วก็ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์แล้วมานั่งกินแบบชิลๆได้เลยค่ะ สำหรับร้านก็จะมี2ชั้นนะคะ ถ้าเราขึ้นไปนะคะ เราก็จะพบกับวิวสวยๆแบบ 360 องศาเลยค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากเราสั่งเมนูมากันแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาคนเดียวแต่ 3-4 แก้วเลยนะคะ อันนี้อย่างแรกนะคะ อเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะ ส่วนนี่ชาเขียวค่ะ เขาก็จะมีชาแอปเปิลด้วยนะคะ คือแบบเปรี้ยวๆสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบว่ากินพวกหวานแล้วก็มันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะมีขนม อันนี้ลูกชุบนะคะ ก็แอบหยิบไปแล้ว 3-4 ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นเค้กส้ม เค้กช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็แอดชอบนี่ค่ะ เค้กมะพร้าว อดใจไม่ไหวกินไปเกือบครึ่งแล้วค่ะ นี่นะคะ ส่วนราคานะคะก็ไม่ได้แพงเลยค่ะ นี่ค่ะ จ่ายแค่ไม่ถึงร้อยนะคะ ถ้าสั่งอย่างเดียว ก็จะได้วิวหลักล้านแบบนี้เลยค่ะ อร่อยค่ะ ในราคาที่แบบถูกมากอ่ะ พร้อมกับวิวแบบเนี้ย
นอกจากเครื่องดื่มและเมนูขนมหวานที่อร่อยๆแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีมุมสวยๆค่ะ ให้เราได้ถ่ายรูปกับธรรมชาติแบบ 360 องศา อัพลงโซเชียลแบบเก๋ๆกันด้วยค่ะ หากใครมีโอกาสมาเที่ยวที่น่านก็อย่าลืมแวะมาร้าน เดอะวิว กิ่วม่วงก็ได้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม DeedaPachim ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
DeedaPachim